คุณเคยรู้สึกเหงาท่ามกลางผู้คนมากมายไหม เคยสงสัยไหมว่าทำไมเวลาที่คุณเหนื่อยล้า การได้เอาหลังพิงต้นไม้ หรือเดินย่ำเท้าลงบนผืนหญ้า ถึงทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน คำตอบซ่อนอยู่ในเลือดเนื้อของคุณมากกว่า 4,000 ล้านปี ก่อนที่คุณจะมีชื่อ ก่อนที่คุณจะมีขา ก่อนที่คุณจะเป็นมนุษย์ คุณและต้นไม้ใหญ่ในป่าลึก เคยเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวกัน ขอเชิญพบกับสารคดีเสียงซีรีส์พิเศษ ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสู่จุดแตกหักทางวิวัฒนาการ เมื่อฝ่ายหนึ่งเลือกที่จะเดินเพื่อไขว่คว้า และอีกฝ่ายเลือกที่จะยืนเพื่อเป็นผู้ให้ เราจะพาคุณไปสำรวจ สงครามกับแรงโน้มถ่วงที่สร้างกระดูกของคุณ ไปฟังเสียงกระซิบของเครือข่ายอินเทอร์เน็ตใต้ดินที่ซับซ้อนกว่าสมองมนุษย์ และไปสัมผัสความรักที่แลกเปลี่ยนกันผ่านลมหายใจทุกวินาที เตรียมวางภาระหนักอึ้งบนบ่า แล้วกลับมาเชื่อมต่อกับรากเหง้าที่แท้จริงของคุณ เพราะไม่ว่าคุณจะเดินไปไกลแค่ไหน สุดท้ายแล้ว เราต่างต้องกลับคืนสู่ธุลีเดียวกัน รากและราง มหากาพย์คู่ประหนานของโลก Root and Bone ฟังก่อนนอน เพื่อตื่นมาพบโลกใบเดิม ในมุมมองที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน เร็วๆนี้ที่นี่
ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่โลกหมุนช้าลง ช่วงเวลาที่คุณจะอนุญาตให้ตัวเอง วางภาระหนักอึ้งของความเป็นมนุษย์ลงชั่วคราว หลับตาลงนะครับ หายใจเข้าลึกๆ และลองจินตนาการว่า ร่างกายที่คุณนอนทับอยู่นี้ ไม่ได้เพียงเนื้อหนังมังสา แต่เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องเล่าที่ยาวนานกว่า 4,000 ล้านปี วันนี้ผมจะพาคุณเดินทางย้อนกลับไป ไม่ใช่แค่100 ปี ไม่ใช่แค่พันปี แต่เราจะย้อนกลับไปไกลถึงจุดเริ่มต้น ที่ซึ่งคำว่าพืชและมนุษย์ยังไม่มีความหมาย ที่ซึ่งเราและต้นไม้ยักษ์ใหญ่ในป่าลึกเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตเดียวกัน คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเวลาที่คุณเหนื่อยล้า การได้เดินเข้าไปในป่า ได้นั่งใต้ร่มไม้ หรือแค่ได้มองดูสีเขียวของใบไม้ คุณถึงรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน วิทยาศาสตร์มีคำตอบที่น่าตื่นเต้นสำหรับเรื่องนี้ มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกทางใจนะครับ แต่มันคือเสียงเพรียกหาของสายเลือดในระดับโมเลกุล เพราะเชื่อไหมครับว่า หากเราผ่าลึกลงไปในรหัสพันธุกรรม หรือ DNA ของคุณ เราจะพบว่าคุณมีรหัสพันธุกรรมที่เหมือนกับกล้วยถึง 50%และเหมือนกับต้นไม้ยักษ์ใหญ่ในป่าลึกอีกจำนวนมหาศาล ค่ำคืนนี้เราจะมาไขความลับนี้ไปด้วยกันครับว่าทำไมเราถึงเป็นพี่น้องที่พลัดพรากกัน และอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราแยกจากกัน Part 1 ย้อนสู่มหาสมุทรบรรพกาล ลองจินตนาการภาพโลกเมื่อ 3.8 พันล้านปีดูนะครับ โลกในตอนนั้นเงียบเชียบ ไม่มีเสียงนกร้อง ไม่มีเสียงลมพัดผ่านใบไม้ เพราะยังไม่มีต้นไม้แม้แต่ต้นเดียว ท้องฟ้าไม่ใช่สีฟ้าสดใส แต่เป็นสีส้มแดงจากแก๊สมีเทน และพื้นผิวโลกส่วนใหญ่ถูกปกคลุมด้วยมหาสมุทรที่ร้อนระอุ ราวกับซุปข้นๆ ในซุปแห่งชีวิตนั้นเอง ภายใต้ความร้อนแรงและการระเบิดของภูเขาไฟใต้น้ำ ปาฏิหาริย์แรกได้เกิดขึ้น โมเลกุลเคมีต่างๆ เริ่มจับตัวกัน กลายเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่เรียบง่ายที่สุด เราเรียกพวกมันว่า ULACA หรือบรรพบุรุษร่วมสุดท้ายของสิ่งมีชีวิตทั้งปวง ULACA คือคุณทวดของทวดของทวดของคุณ และในขณะเดียวกัน มันก็เป็นคุณทวดของต้นไทรหน้าหมู่บ้าน เป็นคุณทวดของดอกกุหลาบในแจกัน ณ จุดนั้นเราคือสิ่งเดียวกัน เราล่องลอยอยู่ในน้ำ รับสารอาหาร ดำรงอยู่ และแบ่งตัว เวลาล่วงเลยผ่านไปนับล้านปี วิวัฒนาการเริ่มทำงานอย่างช้าๆ แต่ทรงพลัง จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์สำคัญที่เปลี่ยนชะตากรรมของโลกไปตลอดกาล นักวิทยาศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่า endosymbiosis หรือการเข้ามาอยู่ร่วมกัน ลองจินตนาการดูนะครับ เหมือนนิทานโบราณ วันหนึ่ง เซลล์ขนาดใหญ่เซลล์หนึ่ง ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของเรา เกิดความหิวและได้เขมือบแบคทีเรียตัวเล็กๆ เข้าไป โดยปกติแล้วมันควรจะย่อยแบคทีเรียตัวนั้นเป็นอาหาร แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม แบคทีเรียตัวน้อยนั้นไม่ตาย แต่มันกลับทำข้อตกลงกับเซลล์เจ้าบ้านว่า ถ้าเจ้าไม่ฆ่าข้า ข้าจะผลิตพลังงานให้เจ้า แบคทีเรียตัวนั้นกลายมาเป็น mitochondria หรือโรงไฟฟ้าที่อยู่ในทุกเซลล์ร่างกายของคุณ มันทำหน้าที่สร้างพลังงานให้คุณขยับแขน ขยับขา และทำให้หัวใจคุณเต้นอยู่ตอนนี้ นี่คือจุดร่วม เพราะพืชก็มี mitochondria เช่นกัน นี่คือมรดกชิ้นแรกที่เราได้รับมาพร้อมกัน Part 2 ทางแยกของชะตากรรม กินแสงหรือกินอื่น แต่แล้วทางแยกก็มาถึง ในขณะที่สายตระกูลหนึ่งพอใจกับการมีแค่ mitochondria และเลือกที่จะดำรงชีวิตโดยการไล่ล่าหาอาหารจากภายนอก ซึ่งสายตระกูลนี้เองที่ค่อยๆ วิวัฒนาการมาเป็นสัตว์ และมนุษย์อย่างเรา แต่มีอีกสายตระกูลหนึ่ง บรรพบุรุษกลุ่มนี้ได้ทำการกลืนกินแบคทีเรียอีกชนิดหนึ่งเข้าไปเพิ่ม แบคทีเรียชนิดนี้มีความสามารถพิเศษที่มหัศจรรย์ที่สุดในจักรวาล คือมันสามารถจับพลังงานจากดวงอาทิตย์มาเปลี่ยนเป็นอาหารได้ เจ้าสิ่งนี้กลายมาเป็นคลอโรพลาสต์สีเขียวสดใส วินาทีนั้นเอง เผ่าพันธุ์พืชจึงถือกำเนิดขึ้น ลองคิดดูสิครับ นี่คือความแตกต่างทางปรัชญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ฝ่ายหนึ่ง มนุษย์ สัตว์ ชอบที่จะขาดแคลน เราสร้างอาหารเองไม่ได้ เราจึงต้องเคลื่อนที่ เราต้องวิ่ง ต้องล่า ต้องไขว่คว้า ต้องมีความปรารถนา นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความทุกข์แบบมนุษย์ คือความไม่รู้จักพอ เพราะเราต้องหาเติมเต็มตลอด แต่อีกฝ่ายหนึ่ง พืช เลือกที่จะสมบูรณ์ในตนเอง พวกเขาเพียงแค่ยืนนิ่ง ๆ ผายมือออกรับแสงอาทิตย์ และปรุงอาหารกินเอง พวกเขาจึงไม่จำเป็นต้องวิ่ง ไม่จำเป็นต้องล่า พวกเขาเลือกความสงบ การหยั่งรากลึก และการเป็นผู้ให้ คุณเห็นความเหมือนในความต่างนี้ไหมครับ ลึกๆแล้ว เซลล์ของคุณและเซลล์ของพืชแทบจะเหมือนกันทุกประการ มีผนัง มีนิวเคลียสเก็บ DNA มีโรงงานพลังงาน ต่างกันเพียงแค่ชุดคำสั่งเพียงเล็กน้อย ที่บอกว่า จงวิ่งไปหาอาหาร หรือจงยืนนิ่งแล้วทำอาหารเอง Part 3 วิทยาศาสตร์ของโครงสร้าง เซลล์ที่กักขัง versus เซลล์ที่ยืดหยุ่น ทีนี้เรามาลงลึกในรายละเอียดที่น่าตื่นเต้นกันครับ ถ้าคุณลองเอาผิวหนังของคุณไปส่องกล้องจุลทรรศน์ เทียบกับเอาใบไม้มาส่อง คุณจะพบความจริงที่น่าทึ่งครับ เซลล์ของพืชเปรียบเสมือนคนที่อาศัยอยู่ในกล่องแข็งๆ พวกเขามีสิ่งที่เรียกว่า ผนังเซลล์ หรือ cell wall สร้างจากเซลลูโลสที่แข็งแรงมาก นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้นไม้ถึงยืนต้นสูงเสียดท้องฟ้าได้โดยไม่ต้องมีกระดูก ผนังเซลล์นี้ปกป้องพวกเขา ล็อกพวกเขาไว้อยู่ที่เดิม แต่มันก็ทำให้พวกเขาปลอดภัยและมั่นคง ในขณะที่เซลล์ของมนุษย์ เป็นเซลล์ที่น่อมนิ่ม เราไม่มีผนังเซลล์แข็งๆ เรามีแค่เยื่อหุ้มบางๆ หรือ cell membrane ที่ยืดหยุ่นได้ นี่คือราคาที่เราต้องจ่ายเพื่อแลกกับการเคลื่อนที่ เพราะเซลล์น่อมๆทำให้เราบิดตัว งอแขน กระโดด หรือแสดงสีหน้าอารมณ์ได้ แต่ความน่อมนิ่มนี้ก็ทำให้เราเปราะบาง เราเจ็บปวดง่าย เราเลือดออกง่าย เราจึงต้องมีกระดูกอยู่ข้างในเพื่อค้ำจุน พืชมีโครงสร้างแข็งภายนอก หรือ exoskeleton ในระดับเซลล์เพื่อปกป้องความอ่อนโยนภายใน มนุษย์มีโครงสร้างแข็งภายใน หรือ skeleton เพื่อค้ำจุนความอ่อนโยนภายนอก มันเหมือนกับธรรมชาติกำลังทดลองสร้างงานศิลปะสองชิ้นที่สมมาตรกัน ชิ้นหนึ่งแข็งแกร่งจากข้างนอกเพื่อสงบนิ่ง ชิ้นหนึ่งแข็งแกร่งจากข้างในเพื่อเคลื่อนที่ แต่รู้ไหมครับ แม้จะต่างกันเพียงนี้ แต่ระบบการทำงานภายในนั้นเหมือนกันอย่างน่าตกใจ ทั้งพืชและมนุษย์ต่างต้องการน้ำเป็นองค์ประกอบหลักกว่า 70%เหมือนกัน เรามีระบบท่อลำเลียง เส้นเลือด versus ท่อไซเลมและโฟลเอมเพื่อส่งอาหารไปเลี้ยงร่างกายเหมือนกัน และที่สำคัญที่สุด เราใช้ภาษาเดียวกันในการสั่งงานชีวิต นั่นคือ DNA บทสรุปช่วงแรกและการปูทางสู่ EP 2 เมื่อเรามองย้อนกลับไปที่กล้วยที่ผมพูดถึงตอนต้น การที่เรามี DNA เหมือนกล้วย 50%ไม่ได้แปลว่าเราเป็นครึ่งลิงครึ่งกล้วยนะครับ แต่แปลว่าระบบพื้นฐานในการมีชีวิตของเรา การซ่อมแซมเซลล์ การใช้น้ำตาลเผาผลาญพลังงาน การแบ่งตัว เป็นระบบเดียวกัน เป็นมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษคนเดียวกันในซุปทะเลเดือดเมื่อพันล้านปีก่อน ในค่ำคืนนี้ก่อนที่คุณจะหลับไป ลองจินตนาการถึงต้นไม้ยักษ์ใหญ่สักต้นที่คุณเคยเห็น ลองส่งความรู้สึกไปหาเขา ไม่ใช่ในฐานะสิ่งของ แต่ในฐานะญาติห่างๆ ที่เลือกเดินคนละเส้นทาง เขาเลือกที่จะยืนตากแดด ตากฝน เพื่อสร้างร่มเงาและอากาศให้คุณ ส่วนคุณเลือกที่จะออกเดินทาง เรียนรู้และกลับมานั่งพักใต้ร่มเงาของเขา ใน EP ต่อไปเราจะมาดูกันว่า เมื่อฝ่ายหนึ่งตัดสินใจเดินขึ้นมาจากน้ำสู่บนบก สงครามแห่งการเอาตัวรอดที่โหดร้ายที่สุดได้เริ่มขึ้น พืชสร้างเกราะและอาวุธอะไรมาสู้กับแรงโน้มถ่วง และมนุษย์เราต้องแลกอะไรไปบ้าง เพื่อให้ได้มาซึ่งการเดินสองขาสำหรับคืนนี้ ขอให้ DNA ในร่างกายของคุณได้พักผ่อน ประสานจังหวะกับธรรมชาต